ก็บอกแล้วให้ปิดบ้านไปเลย เราเนี่ยเน้น on tour เห็นไหม พอแข่งในบ้าน กูพูดผิดซะที่ไหน <laughs> เคยมีลูกเดียว อย่างต่ำต้องสองลูก ไม่สองก็สาม <laughs> นี่ Manchester United and Spa and Content Creator Classroom <laughs> เป็นไง เป็นไง กูตั้งชื่อให้ใหม่เลยไอ้เหี้ยทีมเหี้ยอะไรเนี่ยพูดตรงผมพูดจริงๆนะ เลิกแข่งในบ้าน ปิดบ้านเลย ล็อกเลย ล็อกเลย รีสอร์ทแอนด์สปาของเราอะล็อกเลย ห้ามให้ใครเข้า อันนี้เราไป on tour ที่อื่น ยังไงเราได้แต้ม แต่ห้ามให้เขาแข่งในบ้าน ปิดสนามเลย ปิดสนามพักไปเลย ซ่อมแบบซ่อมยาวๆเลย แล้วใครจะมาดู แล้วเปิดทีวีหน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดอะอะไรใหญ่ละ เปิดแล้วให้เขาดูตรงนั้นอะอย่าให้เขาเข้าไปข้างใน สงสารคนไปดูอะเหี้ยเปิดให้ดูฟรีไอ้เหี้ยสงสารแฟนบอลเสียตังค์เข้าไปดู โอ้โห โอ้โหแมนยู